สวัสดีค่ะ Podcast Listen to Me episode ที่ สี่สิบสาม ในวันนี้เป็นหัวข้อของเอ่อเคล็ดลับการหาข้อมูลทำเนื้อในหรือว่า Interior นั่นเอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ช่วยทำให้คุณมียอดขาย Note Planner แล้วก็ Logbook ซึ่ง วันนี้เคล็ดลับที่เมย์นำเสนอก็มี สาม เคล็ดลับด้วยกันก็คือไปหาข้อมูลจากเว็บไซต์ไหนที่จะช่วยทำให้คุณได้ไอเดียดีๆกันออกแบบเนื้อในหรือว่า Interior เว็บไซต์แรกก็คือ ที่ Etsy เพราะ Etsy เนี่ยจะมีพวก printable แล้วก็ digital planner ก็จะมีพวก planner ให้ เลือกเลือกดู คือนอกจากจะมีความคิดดีๆในการทำเนื้อในในการทำ Interior แล้วก็คุณก็ มั่นใจว่าถ้าคุณหาดีๆก็สามารถที่จะเจอตลาดที่คิดคาดคิดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแตกต่างจากที่ Amazon ค่ะก็เกิดว่าคุณ ใช้เวลาการหาข้อมูลดีๆ รับรองว่าจะต้องหาตลาดอย่างน้อยหนึ่งตลาดที่ที่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีคนทำเยอะที่ Amazon นะคะ ก็ มีนอกจาก ข้อมูลในการหาตลาดเพราะว่าที่ Etsy คุณสามารถมองเห็นข้างในได้นะคะ แล้วก็มา มารวบรวม แล้วก็ ขอย้ำว่าอย่าให้อย่าลอกใครนะคะ เพราะว่า ก็ ให้ออกแบบตามความคิดสร้างสรรค์ก็คือเอาเป็นการเก็บข้อมูลนั่นเอง เว็บไซต์แรกก็คือ Etsy เว็บไซต์ที่สองคือที่ Amazon นั่นเองที่จะ ที่ Amazon เนี่ยก็จะสามารถที่จะมองเห็นเนื้อในได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้มือถือเนี่ยอาจจะมองไม่เห็น คุณต้องใช้คอมพิวเตอร์นะคะถึงจะมองเห็นข้างในได้ แล้วก็ บางคน ก็จะมีบาง listing เนี่ยก็จะมีรูปเพราะว่าเขาเป็นสมาชิก Amazon Seller Account ซึ่งมีค่าใช้จ่ายรายเดือนก็สามารถที่จะเพิ่มรูปได้ก็เข้าไปดูคลิกดูว่ามีรูปที่พอจะให้เห็นข้างในไหม แล้วก็บาง listing เนี่ยเขา มีอาจจะไม่เห็นรูป แค่ข้างหน้ากับข้างหลังใช่ไหมที่คลิกให้ได้ แล้วก็นอกจากนี้ตรงตรงข้างหลังเนี่ยตรงปกหลังเนี่ยบางคนเขาจะมี screenshot มีตัวอย่างให้ดูข้างในตรงปกหลังอะค่ะ ก็ลองเข้าไปดู อันแรกคือที่ Etsy อันที่สองเว็บไซต์ที่สองคือ Amazon เว็บเว็บไซต์ที่สามก็คือตามร้านหนังสือไม่ว่าจะเป็นร้านหนังสือแบบออฟไลน์คือมีมีร้านเป็นเรื่องเป็นราว ก็ลองเข้าไปดูไปเก็บข้อมูลค่ะเพิ่ง ส่วนใหญ่ที่ไม่ไปเนี่ยบางทีแบบไปห้างไปอะไรไปร้านเครื่องเขียนก็จะแบบไปดูว่ามีดีไซน์ไหน เพราะว่า เขาก็อย่างช่วงนั้นๆใช่ไหมเขาก็อย่างบริษัทใหญ่ๆก็ไม่มีการแบบว่าออกแบบมามั่วๆก็จะเป็นเทรนด์ของเขาอะค่ะโดยเฉพาะร้านพวกวัยรุ่นนั้นที่มีโอกาสเข้าไปให้เข้าไปดูด้วย แล้วก็ ถ้าประเทศของคุณมี Typo เว็บไซต์ T Y P O Typo ก็ ลองเข้าไปดูเพราะมีเป็นสมาชิกอยู่ค่ะหรือว่าเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขาก็ได้ก็ T Y P O Typo ถ้าไปดูเว็บไซต์ .co.nz ก็เป็นเว็บไซต์ของนิวซีแลนด์ก็จะมี พวก planner พวกระบุอะไรที่น่าสนใจ ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าเป้าหมายกลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นวัยรุ่นเกิดว่าคุณทำตลาดพวกวัยรุ่น พวก นักศึกษาอะไรเงี้ยก็ลองลองเข้าไปดูได้ ก็สรุปว่าในการหาข้อมูลใน ก็คือที่เว็บไซต์ Etsy Amazon แล้วก็ Bookstore แล้วก็ขอแถมอีกอันหนึ่งก็คือที่ Google Images นะคะก็สมมติว่าลงหา planner เกี่ยวกับ อ่าอะไรดีเกี่ยวกับคนที่ชอบตกปลาก็เข้าไปดู ที่ Google Images ก็ ก็ใส่อย่าลืมใส่คำว่า planner หรือ logbook ไปด้วยก็จะ ได้ไอเดียดีๆ ในการทำเนื้อในค่ะ ก็ อีกอย่างหนึ่งจุดสำคัญในการออกแบบเนื้อในให้แตกต่างจากคนอื่นก็คือเป็นการยากที่คนอื่นจะลอก เลียนแบบของคุณค่ะถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำสมุดโน้ตลายเส้นธรรมดาเนี่ยความแตกต่างก็แค่ปกอย่างแต่ว่าถ้าคุณทำข้างในด้วยพวก logbook planner พวก guide journal activity books พวกนี้ก็ ก็นอกจากจะทำให้แตกต่างจากคนอื่นแล้วคุณก็จะสามารถตั้งราคาขายได้สูงด้วยขึ้นอยู่กับรายละเอียดข้างในอย่างของเมย์บางอันที่มีรายละเอียดเยอะก็คิดแปดเหรียญเก้าสิบเก้าค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก logbook อะไรก็เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าแต่ถ้ามีรายละเอียดมาก ก็จะมีแปดเหรียญเก้าสิบเก้าซึ่งมันเป็นการสามารถที่จะเพิ่มยอดขายในจุดนี้ด้วยรู้สึกว่าถ้าเป็นแปดเหรียญเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยหน้านี่ราคารู้สึกว่าเออคนจะได้กำไรประมาณสี่เหรียญ ยู เอส ต่อเล่มนะคะก็สามารถที่จะทำกำไรได้ด้วยก็เป็นการ ทำอะไรที่แตกต่างจากอื่นแล้วก็เน้นคุณภาพเป็นหลักก็อย่างที่เคยพูดถึงแล้วการทำเนื้อใน ให้เกิดว่าต้องการแบบออกแบบแบบมืออาชีพลายเส้นสวยงามก็แนะนำ Adobe InDesign ซึ่งมีไม่มีคอร์สสอน ก็รู้สึกว่าจะมีคลิปแรกสองคลิปแรกดูฟรีก็ลองเข้าไปดู ก็เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ก็ลองก่อนที่จะลงมือทำเนี่ยให้หาข้อมูลรวบรวมข้อมูลก่อนแล้วก็อย่าลอกเลียนแบบใครให้เป็นการเก็บข้อมูลแล้วก็มามาออกแบบเองแล้วเก็บข้อมูลแล้วมาประยุกต์ใช้กับดีไซน์ของเราค่ะ ก็ หวังว่า คลิปเสียงวันนี้ Podcast วันนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ